สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็น วันขึ้นปีใหม่นะครับ เป็นวันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับ ก็ ปีนี้ก็ตั้งใจจะทำ คอร์สนี้ ให้สำเร็จให้ได้นะครับ เพราะว่ามีความตั้งใจอยากจะทำมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามีภารกิจ หลายอย่างที่ต้อง ดำเนินการนะครับ ก็เลย เลื่อนออกมาเรื่อยนะครับ สำหรับเรื่องที่อยากจะมาพูดคุยกับพวกเรา เรื่องแรกนะครับ ในวันนี้ก็คือเรื่องของการ ออกแบบ การเรียนการสอนนะครับ ผมว่า เรื่องนี้มันมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราดีไซน์ไม่ดีออกแบบไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้อาจจะทำให้นะครับ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของพวกเราเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จน้อย ทำไมการออกแบบมันจึงมีความสำคัญนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการออกแบบการเรียนการสอนเนี่ย มันมักจะเกี่ยวข้องกับกระบวนกับขั้นตอน หรือว่ากระบวนการอยู่ประมาณ 4-5 อย่างด้วยกัน ก็ได้แก่เรื่องของการวิเคราะห์นะครับ การวิเคราะห์ ผู้เรียนการวิเคราะห์เรื่องของทรัพยากรต่างๆ ที่เราจะนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบนะครับ ผลจากการวิเคราะห์นะครับ ก็จะนำไปสู่เรื่องของการออกแบบ ว่าเราจะออกแบบกิจกรรมอย่างไร ออกแบบประสบการณ์อย่างไร ออกแบบสื่อการเรียนการสอนอย่างไร จึงจะเหมาะครับ จะเหมาะกับ นักเรียนของเราจะเหมาะกับความต้องการหรือความสนใจของนักเรียนของเรานะครับ หลังจากที่ออกแบบเสร็จก็จะนำเอา สิ่งที่เราออกแบบเอาไว้นะครับ ไปทำให้เกิดขึ้นเป็นจริงทำให้สิ่งที่เราคิด หรือว่าร่างเอาไว้นี่มันกลายมาเป็นสิ่งที่มี ชีวิตสามารถที่จะทำงานได้จริง ๆ อย่างเช่น เราวางแผนว่าเราจะสร้างสื่อตัวนี้นะครับ เราก็ไปทำให้มันเกิดขึ้นจริง เราวางแผนว่าเราจะมีแผนมีคู่มือประกอบการสอน เราก็ไปเขียนคู่มือขึ้นมา เราวางแผนเอาไว้ว่าเราจะต้องมีสื่อ มัลติมีเดียนะครับ มีทั้งวิดีโอ มีทั้งรูปภาพ มีทั้งอะไรพวกนี้ เราก็ไปสร้างขึ้นมาให้มันเกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ จากนั้นพอเราทำเสร็จแล้วพัฒนาเสร็จแล้วก็จะนำไปสู่เรื่องของการนำไปใช้ การ implementation ครับนำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นนำไปใช้ในการสอนจริง ๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการ ประเมินผลนะครับ ซึ่งอันที่จริงนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นคำสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายก็จริง แต่ว่าการประเมินผลเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราประเมินตั้งแต่ เริ่มต้นมาเลย ตั้งแต่ขั้นการวิเคราะห์ การดีไซน์ การพัฒนาการ implement นะครับ การนำไปใช้เลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการประเมินผลเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 ลักษณะหลักๆด้วยกันก็คือเรื่องของ formative นะครับ แล้วก็ summative formative เราก็จะ ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นการวิเคราะห์เลย ก็ดูว่า หลังจากที่เราวิเคราะห์เสร็จแล้วนี่เราได้ข้อมูลที่มากพอหรือยังเหมาะสมหรือยังได้ปัญหาที่ชัดเจนไหม สามารถที่จะกำหนด ความมุ่งหมายกำหนดวัตถุประสงค์ ของกิจกรรมการเรียนการสอนหรือของสื่อที่เราจะไปใช้ได้อย่างชัดเจนหรือไม่นะครับ อพอ ขั้นวิเคราะห์มีการประเมินแล้วก็มาประเมินขั้นของการดีไซน์ มาดูว่าสิ่งที่เราดีไซน์เอาไว้นี่มันเพียงพอหรือยังนะครับมันพอจะเป็นไปได้ไหมนะครับ มัน ยังขาดอะไรบ้าง ก็ประเมินเป็นระยะระยะ แม้กระทั่งการไปพัฒนาก็มาดูว่าสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นกับสิ่งที่เราออกแบบไว้เนี่ยมันตรงกันไหม มันเป็นไปตามที่เราอยากจะได้หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งการนำไปใช้ ก็ประเมินว่าหลังจากที่เราเอาสิ่งที่เราพัฒนาเสร็จนำไปสู่การปฏิบัติเนี่ยมันมีความราบรื่น มันมีความคล่องตัวใช้ง่ายสะดวกมากน้อยเพียงใด สุดท้ายค่อยมาประเมินว่าผลลัพธ์ที่เกิดจากการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน หรือจากการใช้สื่อของเราเนี่ยมันโอเคไหม มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์เป็นไปตามความต้องการของทางคุณครูเองหรือไม่นะครับ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เรื่องของการออกแบบการเรียนการสอนก็จะมีองค์ประกอบอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องของการออกแบบเนี่ยนะครับมันจำเป็นมากๆ ถ้าหากว่าเราไม่ออกแบบไว้ก่อนนะครับ และเราไปสอนเลยเหมือนกับที่เราเคยทำ ผ่านๆมาเนี่ยมันอาจจะทำให้การสอนของเรา ประสบความสำเร็จน้อย หรือไม่ค่อยจะได้ผลนะครับ ดังนั้น การออกแบบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ มันจะทำให้ เรามองเห็นว่าโทน หรือว่าบรรยากาศในห้องเรียนที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในวันนั้นน่ะมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มันเป็นไปตามที่เราต้องการ มันเป็นไปตามอุดมคติที่เราวาดฝันเอาไว้หรือไม่ อันนี้คือขึ้นอยู่กับการออกแบบล้วนๆ นักเรียนจะมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมมากน้อยเพียงใด นักเรียนจะมีการแสดงความคิดเห็น ตอบคำถาม หรือกิจกรรมกลุ่มต่างๆ ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับ ถ้าเราไม่ออกแบบไว้ก่อนเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่เรา อยากให้มันเป็นนะครับ อันนี้คือความสำคัญในเรื่องของการออกแบบการเรียนการสอนนะครับ